พอหมออยากตอบปุ๊บ คุณผู้ชมอยากถามคำถามมาเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับโควิดเช่นกันนะคะ ฝากเอาไว้ใน LINE แอดของรายการค่ะ จากคุณละเอียดถามว่าคุณหมออัจจิมาคะ คือหนูใส่แมสบ่อยเกินไปค่ะ
อืม
แล้วโดนแดดเผาหน้าเป็นรอยแมสควรทำยังไงดีคะ
เอาก็แสดงว่าหนูไม่ได้ใช้กันแดดนะคะ
คือที่เป็นรอยแมสเพราะว่าแมสมันอาจจะปกป้องผิวจากแสงแดดได้นิดหน่อย
<laughs> ใช่ ถูก <laughs> ส่วนที่นอกแมสเนี่ยคือ
หน้าเป็นรอย ไม่ได้ทาครีมกันแดด
มันก็เต็มเต็มไม่ได้ทาครีมกันแดด
สรุปแมสไม่ใช่ครีมกันแดด
แล้วก็คิดว่าแมสจะปกป้องได้ทุกอย่างช่วยไม่ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้ กันแค่ละอองฝอยนะคุณผู้ชม
ใช
แต่ไม่กั่นแดด
ใช่เพราะบางทีเนี่ยยิ่งถ้าเป็นแมสกระดาษแมสผ้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะแสง UV ทะลุเข้าไปได้
โอ้ ค่ะ แสงทะลุได้ อันดับแรกคุณละเอียดต้องใส่ใจรายละเอียดกว่านี้นะคะ ต้องทาครีมกันแดดก่อนใส่แมส
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่หน้าเขาเป็นรอยไหม้แล้วนี่มันช่วยแก้ไขได้ไหมคะคุณหมอ
ช่วยได้จริงๆแล้วตัวที่ช่วยในการลดการอักเสบของผิวที่เกิดจากแสงแดดมันก็มีตั้งแต่ยาทานะคะเพื่อที่จะช่วยลดการอักเสบนะกับกลุ่มพวกมอยเจอไรเซอร์นะคะที่ช่วยทำให้เกราะป้องกันผิวมันกลับคืนมาสมมุติเราไปหาแพทย์แพทย์ก็อาจจะสั่งให้เราทำทรีทเมนต์บางอย่างอย่างเช่นเป็นกลุ่มพวก
ค่ะ ค่ะ
Double Frequency Ultrasound ที่จะช่วยทำให้เกิดมีการกระตุ้นเมตาบอลิซึมของเซลล์และทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยมีการทำงานที่ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น
อ่า
นะ หรืออาจจะใช้ กลุ่มที่เป็นแสงเลเซอร์พลังงานต่ำก็ได้นะกลุ่มนี้เอาไว้ใช้รักษาอาการ burn ของผิวนะคะที่มาจากแสงแดดได้แล้วก็ลดอาการอักเสบของผิวได้ใช้ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูแลนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อย่างเคสคุณละเอียดเนี่ยสอนให้เราได้รู้ว่า
อืม
แมสไม่ใช่ครีมกันแดด
ใช
อย่าคิด่ว่าเอ้ยไม่ได้แต่งหน้าไม่ต้องทาครีมกันแดดแล้วใส่แม่สก็ปกป้องอยู่แล้วไม่ใช่
ใช ต้องทาครีมกันแดด
ค่ะเอาละตอบคำถามตรงใจคุณผู้ชมไปแล้วก็ฝากคำถามได้ทาง LINE แอดของรายการนะคะ
ค่ะ